สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและ FC ทุกทุกท่านด้วยนะครับ ชีวิตคนวงการหมอลำนะครับ ชีวิตหมอลำไม่ได้อยู่สุขสบาย อย่างที่หลายคนเข้าใจนะครับการเป็นหมอลำนี่ ชีวิตต้องเร่ร่อนต้องเดินทาง การใช้ชีวิต ค่อนข้างจะอยู่บนรถมากมายเลยเลย <laughs> แบบว่าชีวิตของหมอลำนี่จะต้องเดินทางตลอดนะครับใช้ชีวิตอยู่บนรถเนาะเดินทางไปทำการแสดง ที่มีผู้ว่าจ้างให้ไปแสดงที่ไหน หมอลำก็จะไปกัน ทำการแสดงเสร็จจากที่นี่แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งก็เดินทางนะครับสมบุกสมบันนะครับชีวิตการเป็นหมอลำนี่ หากใครที่ไม่รัก เสียงเพลงไม่รักการเป็นหมอลำอย่างแท้จริงนี่จะอยู่ไม่ได้นะครับ มันมีค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างใครก็ตามที่จะ เข้ามาสู่วงการหมอลำนี่มันก็จะต้องมีทุนทุนรอนเป็นของตัวเองนิดหน่อยนะครับไว้ใช้จ่าย เวลาที่เดินทางไปทำการแสดงหรือว่าซื้ออุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับของตนเองอะอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวมันก็ต้องมีสำรองนะครับ แต่ก็ยังว่านะ ชีวิตหมอลำนี่ เขาก็อยู่กันอย่างมีความสุข มีความสุขกับเสียง เพลงมีความสุขจากรอยยิ้มของบรรดาพ่อแม่แม่ FC ที่ชื่นชมเขาได้รับความสุขจากการที่หมอลำได้แสดงผลงานออกมาแสดงโชว์ต่างๆให้บรรดาพ่อแม่ FC ได้มีความสุขมีรอยยิ้มมีเสียงปรบมือนี่แหละ สิ่งนี้แหละที่ทำให้บรรดาหมอลำทั้งหลายมีความสุขมีความชื่นชอบ ที่ตัวเองนะได้แสดงผลงานออกมาให้บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC ได้มีความสุขได้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ชีวิตน้องอุ๋งอิ๋งก็เหมือนกัน เข้ามาเป็นหมอลำก็ใช่ว่าจะ สุขสบายนะครับน้องก็ต้องมีมีความรัก กับการเป็นหมอลำนะชีวิตคือการเดินทาง หลังจากเสร็จงานแสดงต่างๆหลังจากที่เจอกับพ่อแม่ FC ทุกท่านแล้ว ให้แบ่งปันความสุขซึ่งกันและกันเนาะพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็มีความสุขได้ชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งเอง ก็มีความสุขที่มีบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC มีรอยยิ้มส่งยิ้มให้กันสานสัมพันธ์อย่างมีความสุขนะครับหลังจากเสร็จงานเสร็จการก็เดินทางเนาะเดินทางชีวิตก็อยู่ในรถตู้ ทีมงานรถตู้ก็ พากันไป สถานที่จะทำการแสดงต่อไปนะครับ หลังจากที่ยามว่างของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ น้องก็กลับไปที่บ้านศรีสะเกษบ้านแห่งความสุข ความสุขของน้องอยู่ที่บ้านนะครับทีมงานรถตู้ ทุกท่านเนาะพอมาถึงที่บ้าน ก็ยังว่านะครับ บ้านคือความสุขของมนุษย์ทุกท่านนะครับไม่ว่าใครก็ตามบ้านคือ ทุกสิ่งทุกอย่างของตนเองนะมันมีความสุขอยู่ที่นั่นที่บ้านเกิดบ้านบ้านของตนเองอะ ดูทีมงานรถตู้ มาถึงก็รวมกัน นั่งกินข้าวอย่างมีความสุขนะครับ ชุมนุมกันคุยกัน น้องอุ๋งอิ๋งเองก็ใช้ชีวิตแบบบ้านๆธรรมดาธรรมดา นะ หลังจากที่โพสต์ภาพน้องอุ๋งอิ๋งลง พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะ เป็นภาพที่น้องอุ๋งอิ๋งนั่งซักรองเท้าเองเนี่ยแหละน้องก็ใช้ชีวิตเหมือนธรรมดานะ ความโด่งดังต่างๆในโลกโซเชียลไม่ว่าจะ ไปที่ไหนก็มีคนนิยมชมชอบน้องความดังต่างๆนี่มันมันไม่ระคายความรู้สึกนึกคิดของน้องเลยนะทุกวันนี้น้องก็ยังใช้ชีวิตเหมือนปกติ โดยที่นางก็ไม่รู้ตัวว่าความดังเป็นยังไง <laughs> คือนางก็เฉยๆกับความดังของน้องอะนะน้องก็ยังใช้ชีวิตปกติธรรมดาเสร็จจากงานเดินทาง ไปต่อที่ไหนนะไปซื้อของซื้ออะไรเดินตลาดนั่นก็ทำตัวเป็นปกติธรรมดามีชาวบ้านมาขอถ่ายรูปน้องก็ถ่ายยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมี เอฟ ซี บางท่านก็มาให้มาอะไรน้องก็รับนะรับก็ยกมือไหว้ยิ้มด้วยรอยยิ้มที่มีความสุข จะสังเกตได้นะเวลาน้องอุ๋งอิ๋งกลับมาที่บ้านที่ศรีสะเกษนะน้องจะมีความสุข ความสุขมากๆเลยผ่อนคลายเนาะ แต่พักผ่อนถึงแม้ว่ามันจะเป็นระยะสั้นๆ เดี๋ยวก็ต้องเดินทางอีก มันก็เป็นชีวิตของหมอลำนะครับพอกลับถึงบ้านเนาะพ่อชิตะพ่อเอกก็เดินทาง นะไปหาซื้อกับข้าวมาทำกินกัน พ่อเอกก็ทำกับข้าวให้น้องอุ๋งอิ๋งกินเนาะทำดูแลใส่ใจลูกสาวดีเนาะ มันก็มี เอฟ ซี บางท่านบางคนเนาะที่ชอบเอาน้องอุ๋งอิ๋งไปเปรียบเทียบกับศิลปินท่านอื่นๆนะไม่ว่าจะวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเองหรือว่านักร้อง คนละวงนะวงอื่นนะมันไม่ใช่สิ่งที่น่าชื่นชมเท่าไหร่นะเพราะว่าบุคลิกของแต่ละคนแต่ละศิลปินเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกัน การใช้ชีวิต ไม่ว่าเสียงน้ำเสียงในการร้องไม่ว่าชีวิตส่วนตัวนะ รูปร่างหน้าตา พฤติการนิสัยมันจะแตกต่างกันหมดนะครับและที่สำคัญเลยบุญวาสนานี้มันจะเทียบกันไม่ได้มันมีแต่ละคนแต่ละศิลปินนี่มันจะมีบุญบารมีเก่าของเขาอยู่ แต่ละคนจะไม่เสมอกันนะจะไม่เท่ากันนะครับทุกทุกคน จะไม่เท่ากัน ไม่ว่าคนนั้นจะสวยเสียงดีเพราะยังไงก็ช่างคนนี้ขี้เรเสียงแหบเสียงแห้ง มันก็ใช่ว่าสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่ตัดสินว่านักร้องคนนั้นจะดังจะโด่งจะดังนะมันไม่ใช่ครับมันอยู่ที่บุญวาสนาของคนคนนั้นแต่การที่เราเอาศิลปินไปเปรียบเทียบนี่ทำให้เกิดความรู้สึกว่า มันเป็นการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเนาะตัวศิลปินเองเขาไม่ได้รับรู้อะไรหรอกแต่แต่บรรดา เอฟ ซี ทั้งหลายเนี่ยนะชอบเอาไปเปรียบเทียบซึ่งจริงๆแล้วมันไม่สามารถจะไปเปรียบเทียบอะไรได้นะครับ แต่ละคนแต่ละ บุคลิกแต่ละนิสัยมันไม่เท่ากันมันไม่เหมือนกันใครก็ตามเนาะ แสดง บทบาทของตัวเองให้เต็มที่สะสมบารมีสะสมผลงานไปเรื่อยๆวันดีคืนดีผลบุญเก่าส่งผลเมื่อไหร่วันนั้นแหละคุณจะปังแต่การเปรียบเทียบแบบนี้นะครับ อย่างน้องอุ๋งอิ๋งนี่กำลังปังกำลังดังอยู่แล้วเอาไปเปรียบเทียบกับนักร้องที่เขายังไม่ยังไม่ดังหรือว่าเขามีปัญหาประสบปัญหาอย่างเงี้ย มันก็เกิดให้ สร้างปัญหา ทำให้ เอฟ ซี เนี่ย หรือว่าตัวศิลปินเองเนี่ยที่ถูกเปรียบเทียบเนี่ยเกิดการคิดมากนะมันเป็นไปได้นะครับ ทำให้เป็นโรคซึมเศร้าทำให้เป็น ไม่เชื่อมั่นในตัวเองนะครับสิ่งนี้มันไม่ควรที่จะทำนะครับ รักใครชอบใครนะมันก็เป็นสิ่งที่ ตามตามแต่ว่าใครจะรักใครชอบใครเนาะมันก็เป็นสิทธิ์ของทุกๆคนแต่ว่าศิลปินตัวศิลปินเองนะมันจะมีทั้ง เอฟ ซี ที่รักและไม่รัก นะรักใครก็ รักคนนั้นไม่รักก็อย่าไปบูลลี่ไปเกลียดชังเขาเนาะ ในตัวศิลปินเองเขาไม่ได้ รับรู้ในสิ่งนี้หรอกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาทำหน้าที่ของเขาเต็มที่ ตามความสามารถของเขาแล้วแต่แต่ศิลปินนั่นแหละมันไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ชื่นชอบดั่งใจตนเองทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันมีทั้งรัก ทั้งไม่ชอบก็มีนะครับ พออย่าได้เอามาเปรียบเทียบ มันสร้างความแตกแยกในวงการหมอลำนะครับมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะครับคุณชอบศิลปินท่านไหนคุณก็ชอบไปนะคุณไม่ชอบศิลปินท่านไหนก็ไม่ต้องไปบูลลี่เขานะครับอย่าเอาไปเปรียบเทียบเลยนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนี่น้องอุ๋งอิ๋งนี่ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นนะ น้องไม่ได้ไปแข่งกับใครนะ ใจของน้องมุ่งมั่นที่จะทำงานเพื่อสร้าง ฐานะให้ครอบครัวให้มีความสุขและที่สำคัญเลยน้องอุ๋งอิ๋งไม่เคยแข่งขันกับใครนะครับไม่ว่าใครๆทั้งสิ้นน้องเข้ามาในวงการ น้องต้องการมีงานทำนะครับ แต่ความดังความปังของน้อง มันไม่สามารถที่จะกำหนดได้ไงมันปังมันดังขึ้นมาด้วยบุญวาสนาของน้องนะครับบางคนก็บอกว่าน้องนี่เสียงไม่ดีตำหนิบูลลี่นู่นนู่นนี่ มันไม่ใช่หน้าที่จะไปบูลลี่กันนะ ความชอบความรักของคนมันแตกต่างกันนะครับคนที่รักน้องอุ๋งอิ๋งก็เยอะแยะนะครับ ไม่จำเป็นต้องบูลลี่กันไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกันนะครับมันเป็นการสร้างความแตกแยกให้แก่วงการหมอลำมากกว่านะครับ แทนที่จะ กลมเกลียวสามัคคีกันนะไม่สมควรที่จะไปเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ เพราะว่าคนเรามันไม่เหมือนกันมันไม่เท่ากัน นะ นิสัยใจคอก็ไม่เหมือนกันหน้าตาก็ไม่เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบนะครับ รักใครชอบใครก็เอาตามใจที่ชอบนะไม่ชอบก็ไม่ต้องไปดู อย่าไปสร้างความแตกแยกให้แก่ศิลปิน ตัวศิลปินเองเขาไม่ได้คิดอะไรที่ที่จะไปเปรียบเทียบหรือแข่งขันอะไรกับใคร ทุกศิลปิน ทุกคนนะที่เป็นศิลปินนะเขาจะแข่งขันตัวเขาเองนะครับเขาไม่เคยที่จะไปเปรียบเทียบอะไรกับใครเลย มีแต่บรรดา เอฟ ซี คิดลบแหละครับไปชอบเอาศิลปินไปเปรียบเทียบกันนะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับ ตัวศิลปินก็ไม่ได้รับรู้นะครับ แต่ที่ดราม่าบูลลี่กันก็คือบรรดา เอฟ ซี คิดลบทั้งหลายนะครับ ที่คิดไม่เหมือนกัน เราจงมองจงให้เกียรติซึ่งกันและกันครับบรรดา เอฟ ซี ต่างๆเนาะ ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน จะรักจะชอบใครก็ไม่เป็นไรเป็นสิทธิ์ของทุกคนนะครับ